กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะไปติดตามครับวันนี้ซึ่งทางสภาประชาชนจีนหรือ เอ็น พี ซี เนี่ยได้มีการเลือกตั้งมีการแต่งตั้งนะครับ ประธานาธิบดีคนใหม่ซึ่งก็เป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการผ่านสภาประชาชนซึ่งเป็นผู้แทนของพรรคคอมมิวนิสต์จากทั่วประเทศ ก็ได้มีการแต่งตั้งให้ ให้ หลี่เค่อเฉียงเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ให้สีจิ้นผิงเนี่ยเป็นประธานาธิบดี ซึ่งสองคนนี้ก็จะเป็นทีมในการบริหารประเทศ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับสองของโลก แล้วก็เป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเศรษฐกิจโลกก็เจอวิกฤตการณ์ตั้งแต่ วิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ช่วงปี สองห้าห้าสอง ต่อเนื่องมาเกิดวิกฤตการณ์หนี้สินยูโรโซน จีนก็เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ เป็นแหล่งในการผลิตสินค้า เป็นแหล่งในการที่จะนำเข้า สินค้าจากประเทศต่างๆรวมทั้งการบริโภค เวลานี้ก็คงต้องจับตาดูว่าทีมบริหารประเทศชุดใหม่เนี่ย จะมีการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจอย่างไร ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่า นโยบายสำคัญสำคัญเนี่ยก็คงจะมีการดำเนินการต่อเนื่องจากรัฐบาลชุดที่แล้วหรือผู้นำชุดที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมการที่จะปฏิรูปเศรษฐกิจให้มีการเปิดเสรีมากขึ้น เพิ่มบทบาทของภาคเอกชน แล้วก็ลดบทบาทของกิจการของรัฐที่มีการผูกขาดในอุตสาหกรรมต่างๆ นี่ก็จะได้เห็นทิศทางว่าจีนก็คงยังเดินหน้าสู่ระบบเศรษฐกิจที่อาศัยกลไกตลาด อาศัยระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมมากขึ้น แม้ว่าจีนจะเรียกระบบเศรษฐกิจของตัวเองว่าเป็นสังคมนิยมก็ตาม แต่ว่าเส้นทางที่เดินเนี่ยก็คือว่าเพิ่มบทบาทของเอกชนเพิ่มบทบาทของกลไกตลาด บางคนก็เรียกระบบเศรษฐกิจแบบจีนว่าเป็นทุนนิยมโดยรัฐ ซึ่งแนวทางนี้ก็ยังจะคงเกิดขึ้นต่อเนื่องไป ส่วนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็มีปัญหาฟองสบู่ ก็คงต้องหามาตรการในการดูแลไม่ให้เกิดฟองสบู่และในขณะเดียวกัน การเติบโตของจีนก็ต้องไม่ลดต่ำลง มากจนเกินไปจนกระทั่งเกิดปัญหาการว่างงาน เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ ฉะนั้นมาตรการต่างๆเพื่อดูแลเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการขับเคลื่อน ทั้งการบริโภคการลงทุนเนี่ยก็คงจะ ดำเนินต่อไป แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งมันก็จะต้องมีมาตรการมีนโยบายที่มาคุม ฟองสบู่อย่างล่าสุดนี่ก็มีการควบคุมในเรื่องของ ฟองสบู่ซึ่งเกิดขึ้นในภาคอสังหาริมทรัพย์ ในส่วนของนโยบายที่เกี่ยวข้องกับภาคการเงินก็สำคัญ เวลานี้จีนเนี่ยก็ลงทุนไปทั่วโลก เพราะว่ามีทุนสำรองระหว่างประเทศสูงที่สุดในโลก ก็มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อความมั่งคั่ง ออกไปลงทุนกิจการต่างๆในต่างประเทศโดยเฉพาะกิจการทางด้านพลังงาน บทบาทของเงินหยวนจะเป็นอย่างไรในเวทีการค้าโลก ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วในแง่ของภาคการเงินของจีนเนี่ยจะเปิดเสรีมากขึ้นหรือไม่อย่างไร ก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจเอเชียรวมทั้งประเทศไทยด้วย นโยบายที่มีต่อค่าเงินหยวนก็จะมีผลต่อค่าเงินสกุลหลักและค่าเงินบาทด้วยเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เราเห็นวันนี้ แล้วก็ยังคงเห็นอยู่ต่อไปอีกระยะหนึ่งก็คือว่า จีนก็คงจะระมัดระวังในการเปิดเสรีภาคการเงิน หรือการที่จะทำให้เงินหยวนเนี่ย ได้มีการซื้อขายกันในระบบการเงินโลกมากขึ้นตรงนี้เขาคงต้องใช้เวลาระยะหนึ่งเพราะจีนเนี่ยถ้าเราดูนโยบายเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าพยายามผลักดันให้มีการเปิดเสรีทางด้านการค้าเป็นหลัก แต่ว่าทางด้านการเงินเนี่ยเขาเปิดเสรีอย่างระมัดระวังแล้วก็ทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพราะไม่ต้องการให้เกิดปัญหาวิกฤตการณ์ทางการเงินขึ้นมาได้ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าในภาคการเงินเนี่ย มันก็จะ มี เรื่องที่จะต้อง ระมัดระวังมากเป็นพิเศษก็คือการเคลื่อนย้ายเงินทุนระยะสั้นที่มีลักษณะเก็งกำไร อันนี้ก็จะส่งผลต่อความผันผวนของภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงได้ และอาจจะเป็นต้นเหตุแห่งวิกฤตขึ้นมาได้ในอนาคต ผู้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็คาดหวังจากนายกรัฐมนตรีคนใหม่หลีเค่อเฉียง เพราะท่านผู้นี้เนี่ยจบปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วมีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจ ตอนที่เป็นผู้บริหาร ในมณฑลเฮ่อหนานเป็นผู้ว่ามณฑลเฮ่อหนานนั้นก็ประสบความสำเร็จในการบริหารเศรษฐกิจอย่างยิ่งก็คงต้องรอดูฝีมือแหละครับ ว่า ฝีมือเป็นอย่างไรนะครับ ผู้นำจีนนั้นไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงนะครับแต่ว่ามาจากการเลือกตั้งในสภาประชาชนซึ่งเป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นถ้าขึ้นมาเป็นผู้นำและสามารถทำเพื่อประชาชนได้แม้ไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรงเหมือนการเลือกตั้งในประเทศเสรีประชาธิปไตย ก็อาจจะถือว่าเป็นผู้นำที่ดีได้ วันนี้เวลาหมดแล้วผมอนุสรณ์ธรรมใจพร้อมทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ